มัดดูดิมันขึ้นยัง เข้าในช่องดูให้หน่อย เห็นไหม
โอ้เล่นเล่นเล่น หมันเที่ยว
ไม่ขึ้นอะไรขึ้นมา3แล้วสวัสดีค่ะ3ท่านสวัสดีค่ะได้ยินเสียงไหมคะ
ยังไม่ 2 ขวบยัง
ทักทายหน่อยค่ะ
5 เดือนได้พี่อลิน 7 8 เดือน
ไหน ดูดิ ขึ้นมา8 9แล้ว สวัสดีค่ะทีมงานสวัสดีค่ะวันนี้ได้ยินเสียงไหมคะทุกท่าน
ตกตุด ตกตุด ตกตุดเลย
งั้นตามไม่ได้เหรอใช้
อลินอลิน
แม่อุ้ย
แล้ว
ดู
จะอยู่ใกล้นะหัว
มันฟาดอะช้างจะฟาด
อืมกลัว นะ
อ่ะมัด
แรงมากเลยอ่ะ
ได้ยินชัดจ้ะขอบคุณค่ะพอดีวันนี้นะคะมัด ถือค่ะออกรักษา ช้างป่วยเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็จะมี ทีมงานนะคะก็ มีคุณหมอฝ้ายนะคะแล้วก็คุณหมอนัทนะคะหล่อที่สุดแห่งสามพันไร่แล้วก็ผู้ช่วยมัดนะคะนี่ก็จะมาดูน้องเบญญานะคะ นี่อาลิน อาลินสวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนไหนไม่แทงไม่ไหล ตรงไหนแทงยังไงเลือดออกไหลเลยมา
ตีตูดก่อนตีตูดก่อนไม่ให้ตีเลยไปแล้ว
เนี่ย ถึงจะกัดครับ
มานี่ลูก เฮ้เฮ้เฮ้ น่ารัก สวัสดีแม่ FC หนูเร็ว มี FC แม่หนูไหม สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เลือดออก
สวัสดีค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย มันเวลาแบบไหนก็มัน
สวัสดี ค่ะ
อยู่แค่นี้ครับ คือมันกระแทกดินแล้วโคตรงาม
นี่ก็จะเป็นการทำงานของคุณหมอแล้วนะคะ
วันนั้นตัวอยู่ตรงนั้นช่างมาทำกล้อง แทงอ่ะเป็นเลือดออกไหล
วันนี้แสงจ้ามาเลยค่ะ
อย่างนี้เลย วันหนึ่งสองวันมันก็หาย
น้องเบญญาเป็นอะไรคะ
แป๊บเดียวมันก็หาย กินยาเนาะ เรื่อง ยาได้ไหมกินได้กับยาลดอักเสบ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้คุณหมอชี้แจงนะคะ
ปวดแล้วอักเสบ
ว่าน้องเป็นอะไรนะคะ
เวิร์กดู คือใช้บิว
วันนี้
โดสสอง
แดดร้อนมากเลยนะคะ
เวิร์กดู
จ้าไปเลย
เป็นไง ตอนช่างตอนนั้น
แดดแรงมากวันนี้ค่ะ รู้สึกจริงประมาณ 40 องศา
800ครับ แต่ตอนนี้ น่าจะ คืนนะครับ มี800ยังไม่ถึงพันครับ
8 เม็ด 5 วัน บิวแคซิลสีมือบิวแคโซน
ชื่อ
อ่ะกินยาไม่ต้องล้างตาเพราะตามันเจ็บอะไร ตัวแต่งาใหญ่มากพี่ตูน
ใหญ่ครับ
ใหญ่เร็วมากอะตอนนั้นยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
ตอนผมไปเลี้ยงนี่ไม่ใช่ตอนผมตอนปลูกตอน ไอ้เกี่ยวข้าวครับ
อ๋อ
เนี่ยที่มันเล่นโซ่ครับช่วงนี้
อ่าอ่า
ไม่กี่เดือนนะครับ มัน
นั่นน่ะ
แต่ไม่ยาวเลยมันก็กินไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนมันจะถึงนี่แหละ
อืม
แหลมตลอดนี่วันนี้ก็แตก
แหลมแหลมอย่างเดียวเลยเว้ย
<laughs>
แต่โยงนะนี่
โยง ตอนนั้นเล็กๆเด้ครับพอไปแค่นี้นี่
เออ ใช่
ตอนพอไปเลี้ยง
โยงนะนี่อ้าวว่าไงครับ
เฮ้สวัสดีค่ะ
ไหนครับเร็ว
สวัสดีครับ
ครับ
เอ๊ะ
วันนี้มา
ไปกินยา
จุบด้วย
อยู่ด้วย
จุบ จุบได้จุบ จุบจะได้เลย จุบเป็นบ่จุบ บ่เอาบ่เอาแบบนี้บ่เอาจุบ
<laughs>
เออจุบอีก
น่ารักอ่ะ
จุบละจุบ จุบจุบ
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะอะไร
ไม่เอาจุบจุบ ดู
นี่ก็จะกินยา อะไรคะ
จุบ เบาเบาจุบจุบหน่อยไหม
อ่า
จุบจุบสองเทือ จุบสองเทือ อีกเทือนึง จุบอีก เบิ้ลสองเบิ้ลสองจุบจุบ จุบจุบ สูงหัวแล้ว
ใช่แล้ว แฮะ
ตอนนี้ขึ้น
ไอ้ตัวมือเครื่องแม่
เอา
กินนม
เดี๋ยวไป วัด ดี
นู่นอลิสเล่นน้ำนะคะ นู่นน้องอลิสเล่นน้ำพี่มูนสวัสดีค่ะ ร้อนเหรอลูก หนูร้อนเหรอ
นะ เอาเข้าไปอยู่แต่ดูว่ากะละมังแตกสองแล้ว
<laughs>
เล่นแรง
เล่นแรงมาก
ค่ะ เล่นนั่นแตกแล้วหนึ่งนั่นจะแตกอีกแล้วสอง
ไปหนูไปเล่นน้ำ
ค่ะ
หนูไปเล่นน้ำไป
เล่นแรง กะละมังนี่เต็มขึ้นเต็ม
เนี่ย กินแค่นี้แล้วก็ไปต่อ น่ารัก ตัวเล็กๆน่ารักมาก เอาเลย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 
มันไล่อภิษ
<laughs> อาพีทมันดื้อไง
เวลากินหญ้าชอบไปตอก
ขึ้นคอเลยขึ้นคอเลย
นั่นไปตอกมาในน้ำมาโมโห
เออ เขาก็จำได้ดี
เดี๋ยวไปตอกมันอีก
นั่น ไง แกล้งน้องว่ะ ชอบแกล้งน้องพี่น้าทำไมหน้าจอมันแสงจ้าแรงจัง เป็นกับกล้องไหม เอาแล้วเอาแล้วมวยคุทุโกอลิส
ทำไมเลยนะก็มาหันเลยก็ทำเพื่อจะไปหาก็หา
เอาเลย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  <laughs> แกล้งน้องเองอ่ะ
ฮะ
<laughs> แกล้งน้องเอง เป็นไงล่ะ โดนน้องเอาคืนอ่ะ เออ
ไม่ได้ทำใส่ใครก็ไม่ใช่บ่อยหรอกแต่ได้ทำใส่ใครก็ บ่อยก็ไหลเลย
<laughs> แกล้งน้องให้น้องวิ่งตามนะ
ไปใช้มามันก็ทำนี่
พีทมันชอบแกล้งน้องว่ะ ไปแล้วค่ะ
ว่าตัวเด็กน้ำตาไหล จะได้ก็
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ มาสอบถามคุณหมอนัทนะคะว่า น้องเป็นอะไรนะคะทำไม ถึงต้องเข้ามาดู
นี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
นะคะ
นี่ดูอีกทีของแท้ของแท้
นี่
มันสุดยอด
ยอดอยู่แล้ว
พี่พีท นี่แหละอนาคต
อนาคตแล้ว
มาคนต่อไป มาจับช้างผู้
เออแต่พอ
เหมือนพ่อ
คนที่รู้จักเล่นอะไม่ห่วงนะแม่
พีทอะ ดูอะแม่อะไร
เราจับ
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ก็น้องมาร์ทนะคะนี่ก็ หมอฝ้ายนะคะหมอคนใหม่ของเรานะคะก็ทำงานได้อาทิตย์หนึ่งนะคะเคสเข้า3เคสเลย
เดี๋ยวจะเข้าอีกเคสหนึ่ง
เดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะเย็นนี้
จะเคสหนักๆเลย
<laughs> ต้อนรับไง ค่ะก็เมื่อกี้ FC หนึ่งท่านนะคะพี่ อะไรอะ เนาะพี่ถามว่าน้อง
อันดิบ
เบญจาเป็นอะไรคะ
น้องมัญญาไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิเจ็บตาพอดีว่างากำลังงอกก็เลยแทงงาเล่น อะไรอย่างเงี้ยครับหรือประมาณนั้นแทงงากับพื้นก็เลยเจ็บ
เจ็บที่โคนงา
เพราะโคนงามันอยู่ที่ใต้เบ้าตา
ก็เบื้องต้นก็ให้ยา
ให้ยาลดไปเดี๋ยวตามดูอาการทีหนึ่งว่าดีขึ้นไหม นะครับเพราะสิทธิปัญหาคือมีแผลเก่าที่ตาด้วย
เมื่อก่อนเคยเป็นอะไร
เจ็บตาเป็นตามีแผล แล้วก็หายแล้วก็เป็นแผลเป็นนะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับก็จะเป็นหายหายครับไม่ได้หายขาด
ก็ต้องรักษากันไปดูแลกันต่อไป
ใช่
น้องเบญญาผู้เสียสละให้ชวาแก้วได้กินนม แม่พลอยตอนมารักษาตัว
ใช่ แต่ปัญญาไม่สนใจใครนะปัญญาทำคนอย่างเดียว
เบญญาเป็นผู้รักสันโดษ
สันโดษ
<laughs>
ใครเดินมาใส่หมด
ช้างร้องไห้ได้จริงไหมคะ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงค่ะ ตอบตรงนี้เลยนะคะคุณหมอนะตอบไปแล้วนะคะว่า
ไม่จริงครับ
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าช้าง
เพราะว่าช้างไม่มีต่อมตาครับ ความรู้สึก และก็ไม่มีความรู้สึกเหมือนเราที่มีความรู้สึกละเอียดอ่อนถึงกับเศร้าเศร้าถึงกับน้ำตาไหลถามว่ามีอารมณ์เศร้าไหมมีแต่ไม่ได้ถึงกับทำให้น้ำตาไหล และช้างไม่มีต่อมน้ำตานะครับ
เข้าใจกันตรงนี้นะคะทุกท่านเนาะ
มีแต่ท่อครับผลิตเป็นสารหล่อลื่นเคลือบดวงตาไว้จะเห็นว่าช้างอ่ะมีน้ำตาไหลตลอดเวลา มีใครอยู่
อันนี้ก็อีกเคสหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้เราจะมาตามติด
พายออมสินแต่ไม่รู้มีใครอยู่บ้านหรือเปล่าเพราะ
พายออมสินนะคะ
เมื่อวานพายออมสินย้ายหลักเราก็มาดูติดตามอาการ
เห็นหลายๆช่องนะคะก็
ไม่มี
มาพากันมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็
ไม่น่าจะมีใครอยู่บ้าง
มาย้ายออมสินขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยพายออมสินเนี่ยจะอยู่บริเวณ หลักเดียวนะคะบริเวณสนามบินไทยนะคะก็ต้องย้ายขึ้นมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะเพราะว่ามีอาการตกมันด้วย นะคะ อันนี้นะคะก็หมอนัทก็ หาควานช้างอยู่นะคะว่าอยู่ไหม นะคะ บริเวณนี้นะคะก็อยู่บ้านหลัง
หายแล้ว
น้องดาวนะคะ
นี่
แล้วก็ติดกับ
ตัวใหญ่ๆอะนะ
บ้านอุ้มบุญนะคะ
เนี่ยออมสินที่อยู่ฝั่งสระ
นี่
จำได้ไหม
ไงออมสินใช่ไหม
ย้ายมาว่านี่
งาสั้น อยู่ไหนอยู่นู่นนะ
นี่ออมสินอนุเงิน
อ๋อ
วินเกาอะไรก็ไม่รู้นะ
นั่นไงเห็นหมอมันทักทาย
โอ้ดูรอย จิ้มเมื่อวานหรือเปล่านะ
อยู่หน้างวงหายแล้วแผลหยุดแล้ว
ที่ตัวที่เลือดไหลอ่ะ
ใช่
อันนี้น่าตกนานยัง
มันเป็นอะไรนะพี่อ๋อ
พี่หมอ
ย้ายหลัก
อันนี้
แล้วไม่ได้จับนานพอดีว่าเจ้าของเขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไง
อ๋อ
แล้วมันเข้าจับไม่ได้ช้างมันเหมือนมันลืมอ่ะ
อืม
แต่ก็สมบูรณ์ดีแข็งแรง แต่นู้นน่ะตกมันไอ้เงิน
ไหนนู่นนะ
พลายเงิน
ที่อยู่ริมนู้น
พออันนี้มายืนปุ๊บนู้นตกมันเลย
โห อันนี้ก็ใกล้หายแล้ว
อันนี้ไม่ได้ตกมันแต่เจ้าของ
ไม่ได้จับนาน
ไม่ได้จับนานก็เลยแบบไม่ให้ขึ้น วนไม่ให้ขึ้น
ก็ไม่มีปัญหา
มาเยี่ยมไม่เฉย แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหน น่าจะไปปลูกหญ้า
เจ้าของก็น่าจะไม่อยู่
น่าจะไปปลูกหญ้า ปะเสร็จแล้ววันนี้
โอเค วันนี้นะคะเปลี่ยนคันนะคะเมื่อก่อนจะเอาคันแดงมาอันนี้ก็ลองเปลี่ยนเอาคันสีดำมาบ้าง นะคะนี่ก็จะเป็นรถรักษาเหมือนกันนะคะ
เสร็จแล้วหาน้ำกิน บ้านพี่จิ๊บกันหิวข้าวยัง
เดี๋ยว
กินข้าวไหน
อันนี้ก็เสร็จภารกิจนะคะของวันนี้ของช่วงเช้าเฉยๆนะคะไม่ใช่ยังไม่รวมว่าเสร็จทั้งวันนะคะ ก็อาจจะมีช่วงเย็นๆหัวค่ำเนาะพี่หมอ
ค่ำๆน่าจะมีช้างเข้า
ก็น่าจะมีช้างเข้าโรงพยาบาลอีกหนึ่งเชือกนะคะ ก็น่าจะมาไกลพอสมควรนะคะต้องใช้เวลาในการเดินทางด้วย ก็เบื้องต้นแจ้งมาว่าเป็นอะไร
ท้องอืด
ท้องอืด
ท้องอืดกินอาหารน้อยลง นะครับมากันมาจากคำชะโนดช้างบ้านเรานี่แหละ
ช้างบ้านเรานี่แหละค่ะก็อาจจะไปหากินในละแวกนั้นแล้วก็
ใช่
มีการเจ็บป่วยก็นึกถึงหมอนัทนะคะ
ไม่ต้องนึกถึงมันนึกถึงโรงพยาบาลอยากหาหมอ
<laughs> นึกถึงหมอนัท
ไม่นึกถึงมัน
คิดถึงหมอรอที่สุดใน3,000 ไร่อย่างเงี้ย
ช้างป่วยมันก็นึกถึงโรงพยาบาลสิมันนึกถึง
เนาะ โอ้ ก็เขาคือทอดเนาะเขาก็อยากมาหามาเยี่ยมมาเยียนเนาะ
ครับ
<laughs>
ต้อนรับหมอใหม่ต้อนรับหมอใหม่
ต้อนรับน้องหมอใหม่ ก็อันนี้ก็ ทักทายอีกทีนะคะอันนี้ก็ หมอฝ้ายนะคะก็ น้องเพิ่งจบใหม่นะคะแล้วก็มา สู้ศึกกับช้างที่นี่เลยนะคะก็ ดูแลกันไปเนาะอะไรถูกผิดก็บอกกันนะคะถ้าเราไม่รู้เราก็ถามนะคะ แล้วก็ช่วยๆกันไปนะคะอยู่กันแบบพี่น้องนะคะเป็นแบบครอบครัว นะคะ สวัสดีครับหมอนัทมาเยี่ยมใครครับ
อ่ะ
เมื่อกี้ค่ะก็
อ๋อมาเยี่ยมพลายออมสินกลับมาดูอาการเจ็บตาของ พลายสิบทิศ ครับสองเชือก
สองเชือกนะคะช่วงเช้า
ช่วงเช้า
เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าช่วงบ่ายเนี่ย จะต้องไปดูใครนะคะ เนาะก็ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังของพวกเราในวันนี้นะคะแล้วก็แบบ real time เลยนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอ อะไรเนี่ยคุณหมอคนใหม่ ไหวไหมคะไม่ใช่กับช้างนะกับแดดเนี่ยไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ
อุปถัมภ์อะไร ครีมกันแดด
ขี่มันแดด
ครีมกันแดดต้องเข้า
โอ้ยครีมกันแดดต้องเข้าแหละ
ยี่ห้อไหนดีอ่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่กันแดดดีที่สุดอะ
เราต้อง
หมวกอย่างเงี้ยหมวก
เพราะว่าแดดสุรินทร์เนี่ย
หมวก
แรงมากนะคะ
หมวก หมวกกันแดด อืมอะไรอะ
ผ้าคลุมหน้า
หมวกกันแดดกางเก
กันพงกันฝ้า
งเสื้ออย่างเงี้ยต้องเข้าแหละแบบบริษัทเสื้อสครับอย่างเงี้ยต้องเข้าแหละรองเท้าอย่างเงี้ย คีนเดอะนอร์ทโคลัมเบียอะไรเงี้ยเข้าให้หมด
แต่ละ แต่ละ
ปลอกแขนกันแดดอย่างเงี้ย ของอะไรอ่ะปลอกแขนกันแดดของโอ้เยอะอ่ะ
ถ้า
แซวแซวแซว
เจ้าของแบรนด์ท่านไหนนะคะเห็นคลิปนี้นะคะ
หมวกเดอะ
ต้องเข้าแล้วแหละ
หมวกเดอะนอร์ทกระบอกน้ำของเอิร์ธวิวเงี้ยเออเยติก็ได้แบบถึกๆทนๆอย่างเงี้ย
ขอไอ้นี่
โอเค
ขอที่นอน
นะคะ ยังไงก็
ที่นอนแบบ
ขอผ้าห่มกับฟูก
ที่นอน
อะไรเนี่ย ปานนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ
ครับ เปลอย่างเงี้ยเฝ้าช้าง ที่นอนแบบ โยนอัตโนมัติพองลมอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับของ
โยนปุ๊บแบบ
Natural High อย่างเงี้ยครับ
<laughs> อันนี้ก็แซวกันไปนะคะ
ติดแบรนด์ไม่ได้ติดแบรนด์ในตอนของแบรนด์ก็ได้
ติดแบนไหม โอเคนะคะก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังของพวกเรา ในการ stream live ในครั้งนี้นะคะก็วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
14:15 น.